สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับวันนี้เราจะมาซื้ออาหารทะเลกัน ว่ามีอาหารทะเลสดๆน่าทานขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือตลาดลานโพนาเกลือนะครับอยู่แถวติดกับ ศูนย์สุขภาพชุมชนตำบลนาเกลือนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าข้างใน มีอาหารทะเลอะไรน่าทานทานบ้างแต่บอกว่าสดมากเขาบอกแต่ยังไม่เคยมาครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับ พร้อมแล้วไปเราไปลุยกันลุยกันว่ามีขนาดไหน
ทางเข้านี้ก็จะเป็นทางแคบๆนะครับ ทางเข้าตลาด ดูจากผู้คนเลยเยอะมากนะครับโอ้โหเดินเข้ามานี่ก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ดูผู้คนก็จะหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากเลย ที่จะมาซื้ออาหารทะเลไปทานกัน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย นะครับมีหอยโอ้โหมีล็อบสเตอร์ด้วยนะครับไอ้กุ้งมังกร อันนี้เป็นปลาหมึก ตัวใหญ่เลยตัวเท่าศอกเนี่ยกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีราคาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ราคาตามไซส์นะครับปกติแล้ว แต่ก็จะถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปโอ้โหดูนี่นี่ครับอันนี้เป็นปู ไข่ ดูดิเขาเจาะให้ดูเลยนะครับเห็นไข่ภายในเลยชัวร์แน่นอนนะครับแต่กิโลละห้าร้อยก็ พอดีแล้วก็ราคาไม่แพงมาก นะครับก็ไม่ได้ถูกมากครับก็กลางๆก็โอเคมีปลาต่างๆเยอะแยะเลยนะครับปลาอาหารทะเลนะครับ มีปลาทับทิมปลาจืดด้วย เฮ้ยก็จะมีกุ้งที่เขานะครับโอ้โหอันนี้เป็นกุ้งไม่แน่ใจกุ้งกล้ามกรามเปล่า กุ้งทะเล หอยลงหอยลายเงี้ยมีให้เลือกสรรได้หมดครับร้านก็มีเยอะแยะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นกุ้งมังกรนะครับมีทั้งตัว ตายแล้วกับตัวเป็นนะครับถ้าทำซาชิมิเนี่ยก็ต้องตัวเป็นละ อันนี้ก็จะมีทั้งแซลมอนแล่นะครับเขาแล่เป็น กล่องไปเรียบร้อยเลยนะครับเราสามารถซื้อได้เลยอันนี้มีทั้งพวก ปูไข่ดองพวกกั้งดองอะไรต่างๆนะครับรวมทั้ง ปูกรรเชียงที่เขาทำแกะเป็นกรรเชียงเรียบร้อยแล้วก็มีนะครับเป็นกล่องเป็นกล่องนะครับเราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็น กิโลกิโลก็ได้นะครับบางทีเรามาคนเดียวสองคนเราก็ซื้อเป็นกล่องมาทานก็ยังได้เลยนะครับช่วงนี้ ดูจากผู้คนแล้วก็เป็นตลาดคนเดินเยอะมากนะครับใครที่มาพัทยาเหมาะมากนอกจากนั้นเขายังมีบริการปิ้งย่างนะครับที่นั่นเลยนะครับเราซื้อมาให้เขาปิ้งให้ย่างให้เลยเขาก็คิดมูลค่าไปว่ากิโลกรัมเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็สะดวกกับลูกค้าที่ไปนะครับ ดูผมก็ได้มานิดหน่อยนะครับพอได้มากินนะครับ ได้กินอาหารทะเลสดๆก็จะสดชื่นหน่อยนอกจากนั้นก็ยังมีของฝากนะครับเป็นอาหารทะเลที่แห้งนะครับที่เขาทำนะครับเยอะแยะไปหมดเลยเป็นของฝากนะครับ ตรงนั้นเลยเราสามารถซื้อกลับไปฝากคนที่เรารักนะครับฝากเพื่อนอะไรได้หมดเลย ตลาดเขาค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับบอกไว้เลยพวกตลาดของแห้งก็สะอาดมากในร่มนะครับไม่แดดนะครับอากาศ ก็ถ่ายเทได้ดีนะครับเหมาะกับการไปเดินนะครับใครมาพัทยาอย่าลองดู